มาเป็นการกล่าวแจ้งเตือนนะครับ เรียกว่าแจ้งภัยรายวันกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มีหญิงสาวคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าสติฟั่นเฟือนหรือว่า มีอาการอะไรยังไง ซึ่งเข้าไปทำทีนะครับ ขอเสื้อผ้าแล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้น มีการกระชากเสื้อนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าไม่ให้ โดยที่เจ้าของร้านเสื้อผ้าผู้หญิงแบรนด์เนมในหาดใหญ่ ก็ได้มีการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยนะครับ โพสต์เตือนภัยหลังจากมีหญิงสาวท่าทางเพี้ยนๆคนหนึ่งครับ เดินเข้าไปขอเสื้อในร้าน บอกว่าจะเอาไปให้แฟนหนุ่มใส่ แต่เมื่อไม่ได้ดังใจก็เริ่มป่วนครับ วอนเจ้าหน้าที่ช่วยสอดส่องดูแลหวั่นจะเข้าไปก่อเหตุที่ไหนอีกก็เป็นได้ไปติดตามครับ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับ ซึ่งชื่อว่าของมันต้องมีบายหาดใหญ่ ได้มีการโพสต์ภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในร้านขายเสื้อผ้า และของใช้ผู้หญิงแบรนด์เนม ซึ่งตั้งอยู่ในย่านถนนราชอุทิศ เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หลังจากที่มีผู้หญิงท่าทางแบบเพี้ยนๆนะครับ หรืออาจจะสติสตังไม่ค่อยจะดีคนหนึ่งอายุประมาณ 25-35 ปี หอบหมอน2ใบครับ แล้วมาตั้งที่หน้าร้าน เดินเข้าไปภายในร้าน พร้อมกับเอ่ยขอเสื้อ นะครับ1ตัวจากเจ้าของร้าน เพื่อที่จะเอาไปให้แฟนใส่ เพราะแฟนหนุ่มมักจะโดนเพื่อนๆล้ออยู่เป็นประจำนะครับ จากนั้นหญิงสาวรายนี้ก็ดึงเสื้อที่ตนเองเนี่ยครับที่ตนเองใส่ อย่างแรงจนขาด และก็เปลือยท่อนบนล่อนจ้อนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ภายในร้าน ก่อนที่ทางเจ้าของร้านเนี่ยนะครับจะบอกให้รีบใส่เสื้อและออกจากร้านไป แต่จังหวะที่กำลังจะเดินออกจากร้านครับ หญิงสาวรายนี้ยังมือไวครับ ไปดึงเอาเสื้อตัวหนึ่งในร้านราคา 1,295 บาทติดมือไปด้วย แต่ทางร้านสามารถเอากลับคืนมาได้ ก่อนที่หญิงสาวรายนี้จะเดินหายไปจากร้าน แล้วก็นำเรื่องที่เกิดขึ้นนี่นะครับ มาโพสต์เตือนภายในนะครับ ที่ให้คนได้เห็นนะครับ คนหาดใหญ่หรือคนใกล้เคียงในหาดใหญ่นี่นะครับ ได้ทราบร้านค้าต่างๆ ให้ระวังตัวเอาไว้ด้วย โดยเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อเวลาประมาณ 22:40 น.ของวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น และก็เมื่อวานครับวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ผู้สื่อข่าวครับได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทางนางสาวพนัชกรสุนห้วนอายุ 24 ปีเป็นเจ้าของร้าน นี่นะครับอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ย และบอกว่าในช่วงเกิดเหตุพวกตนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ด้านในร้านและเมื่อผู้หญิงคนนี้นะครับเดินเข้ามาในร้านพี่สาวก็เลยเดินออกไปถามว่าจะเอาอะไรซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าจะขอเสื้อสักตัวหรือว่าของอะไรสักอย่างก็ได้จะเอาไปให้แฟนเพราะว่าเพื่อนเนี่ยนะครับชอบล้อชอบดูถูกอยู่เป็นประจำ แต่พี่สาวก็บอกกลับไปว่าไม่ได้เพราะของที่อยู่ในร้านทุกอย่างมีต้นทุนสูงให้ไปฟรีๆไม่ได้ จากนั้นคุยไปคุยมาครับได้สักครู่หญิงสาวคนนี้นะครับก็กระชากเสื้อของตัวเองอย่างแรงครับจนกระดุมเสื้อหลุดและถอดเสื้อออกจนเนี่ยนะครับท่อนบนเปลือยเปล่าล่อนจ้อนและบอกกับทางร้านว่าเสื้อขาดหมดแล้ว ขอเสื้อใหม่สักตัวแต่ทางร้านก็บอกให้รีบใส่เสื้อและออกจากร้านไปครับ ทีนี้ครับต่อมาหญิงสาวคนนี้ก็ใส่เสื้อกลับไปและในช่วงจังหวะที่คนในร้านกำลังเดินไปส่งให้ออกจากร้านไปนั้นนะครับปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้ครับมือไวครับ มือเนี่ยครับไปดึงเอาเสื้อในร้านราคา ไม่ใช่ถูกๆนะครับ 1,295 บาทไป นะครับเอาไปด้วยแต่ยังดีที่สามารถยื้อนะครับกลับคืนมาได้และเสื้อเสียหายไปเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะรีบบอกให้ผู้หญิงคนนี้รีบออกไปจากร้านและหอบหมอนที่พามาด้วย2ใบ เดินหายไปนะครับ นี้ ไม่ใช่มาจากเมืองจีนนะครับไม่ใช่เสื่อผืนหมอนใบอันนี้เสื่อไม่มีมีแต่หมอน2ใบนะครับ และมีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านไปโพสต์หน้า Facebook ของร้านในเวลาต่อมาเพื่อที่จะเตือนภัยให้กับทุกคนรวมทั้งร้านค้าต่างๆในหาดใหญ่ให้ระวังตัวเอาไว้ด้วยหากพบเจอหญิงสาวรายนี้ซึ่งโชคดีที่วันเกิดเหตุอยู่กัน 2-3 คนและผู้หญิงคนนี้ไม่ได้พกพาอาวุธที่อาจจะทำอันตรายคนในร้านได้ เจ้าของร้านนะครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็โทรแจ้งทางตำรวจไปแล้วหลังเกิดเหตุมีเพียงรับเรื่องและจะประสานงานให้แต่ก็ยังไม่มีการเข้ามาตรวจสอบ จึงอยากจะฝากไปยังตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่าช่วยตรวจสอบดูแลให้ความสำคัญในสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ด้วยครับ เนื่องจากหลังจากโพสต์ Facebook ออกไปปรากฏว่าก็มีบางคนออกมาให้ข้อมูลว่าก็เคยเห็นนะครับหญิงสาวรายนี้และมีพฤติกรรม ชอบเข้าไปตามบ้านตามร้านต่างๆในหาดใหญ่เพื่อขอสิ่งของบางทีก็ชอบลักเล็กขโมยน้อยจนเป็นนิสัย โดยขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยสอดส่องดูแลและให้ชาวหาดใหญ่รวมไปถึงเจ้าของร้านต่างๆระวังกันเอาไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยครับ นั่นคือจากภาพนะครับหลักฐานที่เห็นเป็นชี้ชัดนะครับว่ามีการมีพฤติกรรมพฤติการอย่างไรนะครับแล้วก็ทีนี้ทางเจ้าของร้านก็ได้มีการยื้อยุดฉุดกระชากเสื้อแล้วก็เอาคืนมาได้เสื้อที่ทางร้านเนี่ยนะครับที่เขาหยิบไปเนี่ยมือไวนะครับราคา 1,295 ก็ถือว่าดึงกลับมาได้เสียหายเล็กน้อยก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะครับเพิ่มมาตรการนะการสอดส่องดูแลร้านค้าต่างๆรวมไปถึงอาคารบ้านเรือนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยนะครับ